รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเร้นอะคาร์ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า
เช่นเดียวกับธุรกิจรถยนต์ถ้าเราต้องซื้อรถยนต์ลงทุนยี่สิบล้านสำหรับการทำรถให้เพียงพอให้เช่า ท่านตายแล้วเมื่อไหร่จะคุ้มทุน
ผมเคยพูดเล่นกับทีมงานว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมาทำแฟรนไชส์กับผมเนี่ยเหมือนมาขอลูกสาวผมเลยนะ เพราะผมทำมันทั้งชีวิตอะ
เราเพียงแต่ทำยังไงถึงจะให้สร้างความประทับใจ แล้วเอาระบบของแฟรนไชส์มาใช้ แล้วก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจที่สุด
สำหรับคนที่ไม่มีธุรกิจอยู่เดิม ไม่มีประสบการณ์ไม่มี statement จากเดิมที่ขอสินเชื่อไม่ได้ ก็จะมีโอกาสขอสินเชื่อได้มากขึ้น
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special คุยสบายๆ สไตล์สองรุมหนึ่งนะครับปี
ครับ สองครับ
สองครับ พี่ขุมครับคุณสุขุม
ครับ
ธรรมณีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมครับพี่ขุมครับเฉลยก่อนดีไหมครับว่าทำไมวันนี้เราถึงมาอยู่ที่นี่
ครับครับ ครับ
ทำไมไม่ได้อยู่ที่โชว์รูมของ Benz Star Fac เหมือนเช่นทุกสัปดาห์
ครับ
มาทำไมที่นี่ครับพี่ขุม
วันนี้ชุดเห็นไหมพี่ยุทธเราเป็นทางการขึ้นนะอ่าแล้วเราก็มานอกสถานที่ครับพาพี่ยุทธออกมาเที่ยว
โอ้จัดเต็มจัดเต็ม <laughs> ครับ
จริงๆวันนี้เราจัดสัมมนาครับ เราจัด
สัมมนาที่มีชื่อว่า
รวยด้วยล้อครับ
รวยด้วยล้อ
ครับ โดยไทยเรนท์อะคาร์ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรพีรพงศ์แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวผมเองนี่แหละครับพี่ยุทธ
อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ
ครับ
วันนี้ขึ้นเวทีด้วยเหรอ
อ่าเดี๋ยววันนี้อาจจะต้อง
โอ
คือจริงๆพูดในเรื่องถนัดพี่ยุทธเราก็จะผมเองก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์กับ
้ อืม อืม
กับแบรนด์ไทยเรนท์อะคาร์ครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะพูดไปถึงว่าสิ่งที่ผ่านมากับธุรกิจแฟรนไชส์ของไทยเรนท์อะคาร์ในปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ถ้าจะไม่ผิดปีที่สามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เข้าปีที่สามสิบเจ็ด
โอ้โหรอไม่ไหวแล้วพี่ขุม
เข้างานไหมพี่ยุทธ
เข้างานกันไหม
เข้างานหน่อยครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับวันนี้รายการ
ครับ
Friday Special จะพาไปดูไฮไลท์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้แฟรนไชส์รวยด้วยล้อไปชมไฮไลท์ของงานกันเลยในช่วงนี้ครับ
ครับ
วันนี้เองเราเองก็คงจะมีเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของแฟรนไชส์จาก ขอบคุณท่านอาจารย์พิรพงศ์ด้วยนะครับที่วันนี้อาจจะให้ความรู้พวกเราในเรื่องในสาขาอื่นของแฟรนไชส์ด้วยนะครับ แล้วก็คงจะได้ รับความรู้นะครับได้รับแนวทางส่วนเรื่องรถเช่าเองเนี่ยหลังจาก session ของ ท่านอาจารย์พิรพงศ์แล้วเนี่ยผมก็ขออนุญาตที่จะเล่าเรื่องในสิ่งที่ผมได้ประสบมานะครับตลอดระยะเวลาสามสิบหกปี อาจจะไม่ใช่เป็นโมเดลที่สำเร็จที่สุดในการทำธุรกิจรถเช่าแต่เชื่อว่าสามสิบหกปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าณวันนี้เราควรจะให้ให้การทำธุรกิจรถเช่าภายใต้แบรนด์ของคนไทยแบรนด์เดียวที่อยู่ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย มาส่งต่อแล้วก็มาให้เป็นความรู้ในการ ในการที่จะนำไปทำธุรกิจเองก็ดีในการที่จะมาร่วมลงทุนที่จะเดินไปกับแบรนด์ไทยเรนท์อะคาร์ด้วยกันก็ดีครับหลังจากนี้ไปก็ขอให้เข้าสู่ เริ่มการสัมมนานะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีทุกท่านครับ เวลาเราคิดว่าธุรกิจแฟรนไชส์คืออะไรท่านต้องนึกก่อนนะครับว่า คนสองคนที่เข้ามาเจอกัน คนหนึ่งคือแฟรนไชส์ซอร์ เจ้าของธุรกิจเราเรียกว่าแฟรนไชส์ซอร์เขา create บางอย่างขึ้นมา ท่านต้องนึกก่อนนะครับกระบวนการแฟรนไชส์คือแฟรนไชส์ซอร์สร้างระบบที่แข็งแรง ให้เกิดขึ้นแล้วเราเข้าไปเกี่ยวใช้ประโยชน์จากระบบที่เขาสร้าง โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นระบบ แฟรนไชส์คือระบบที่จะต้องมีกระบวนการที่แข็งแรงซะก่อนความแข็งแรงเหล่านั้นเราบอกได้สามเรื่องคือเขาเชี่ยวชาญจริงหรือเปล่าผมถามว่าเขาซื้อขายแฟรนไชส์เขาซื้ออะไรกันครับถ้าเป็นธุรกิจรถเช่าหรือว่าธุรกิจโรงแรมธุรกิจด้าน service เนี่ยเขาซื้ออะไร เขาซื้อโน้ตฮาวใช่ครับซื้อระบบมัน ถ้ามีโอกาสท่านไปดูระบบของการ control ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ของไทยเรนท์อะคาร์ท่านจะเห็นว่าเขาบริหารจัดการคน เช่ารถอย่างไร นะระบบเหล่านี้เนี่ยมันจะลงไปสู่แฟรนไชส์ซีด้วยนี่คือสิ่งที่เราซื้อ แต่ที่เหนือกว่านั้นนะธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับธุรกิจรถเช่าเหมือนกันเพราะว่ามันอิงเรื่องของนักท่องเที่ยว ทำไมเขาซื้อ chain โรงแรมมาใช้เราซื้อ license หรือเราซื้อแฟรนไชส์ chain โรงแรมมาเพราะว่ามันมีลูกค้าอยู่ในมือ และลูกค้าเหล่านั้นเริ่มเดินทางเริ่มพักต่างๆก็ส่งผ่านมาที่เรา รถเช่าเช่นเดียวกัน รถเช่าเช่นเดียวกันถ้าถ้าท่านเป็นสมชายคาเลน นะอยู่สุราษฎร์ธานีท่านมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าที่เป็นอัลเบิร์ตจากเนเธอร์แลนด์มาเช่าท่านไหมอ่ะ ไม่มีทางนะท่านเวลาเลือกระบบแฟรนไชส์ท่านต้องคิดก่อนว่าเขามีความเชี่ยวชาญเขามีการจัดการบริหารที่อยู่ภายหลังเขาอะ ความความ concern ในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการจัดการในการออกแบบตรงนี้มันคือ key สำคัญของธุรกิจที่เราจะเลือกลงทุนโอเคจุดที่สามก็คือตราสินค้า ธุรกิจเมืองไทยจะค่อนข้างเสียเปรียบนิดหนึ่งในชื่อของแบรนด์เราไม่เป็น global brand ตราสินค้าเราไม่จำเป็นที่เราต้องไปสร้างแบรนด์ แฟรนไชส์ซอร์เป็นคนสร้างแต่เราต้องสร้างตลาดไม่เหมือนกันนะฮะสร้างแบรนด์กับสร้างตลาดไม่เหมือนกันกระบวนการแฟรนไชส์มันต้องย่อระบบลงมาเช่นเดียวกับธุรกิจรถยนต์ถ้าเราต้องซื้อรถยนต์ลงทุนยี่สิบล้านสำหรับการทำรถให้เพียงพอให้เช่า ท่านตายแล้วเมื่อไหร่จะคุ้มทุน กระบวนการอย่างเงี้ยเราต้องศึกษาก่อนว่าในธุรกิจที่เข้าไปร่วมเนี่ยเขาช่วยทำให้ ระบบธุรกิจของเราง่ายขึ้นเพราะอะไร ผมจึงเรียกมันว่าความเชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญมันสร้างความได้เปรียบ ต้องชัดเจนกับมันก่อนตราสินค้าชัดเจนนี่คือจุดสำคัญที่ผมใช้คำว่าเชี่ยวชาญบริหารและตราสินค้า ไทยเร้นอะคาร์ผมเมื่อเช้านี่ผมนั่งคุยกับพี่เอกพี่เอกก็คือท่านที่ดูแลเรื่องของระบบแฟรนไชส์ไทยเรนว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ขายมันเยอะจังหวัดหนึ่งสักหกเจ็ดสาขาเข้าไปได้ไหม แกบอกว่าไงไหมครับผมขายแค่สาขาเดียว ทำไมอ่ะ ผมอยากให้คนนั้นเขาร่ำรวยจริงๆโดยที่ไม่ต้องมีห้าหกสาขามาแชร์ตลาดกันเอง แล้ววันข้างหน้าไม่แน่เหมือนกันอาจจะทำตามอาจารย์ ก็แสดงว่าตอนนี้มันเป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้ตลาดให้เต็มที่ก่อนการครอบครองเขตพื้นที่คือจุดสำคัญที่ท่านต้องนั่งนึกถึงด้วยเหมือนกันเมื่อเวลาท่านจะซื้อแฟรนไชส์โอเค นักการตลาดที่ดีนะครับ ผมให้ท่านดูก่อนว่ากระบวนการแฟรนไชส์นั้นเกิดจากใครสักคนหนึ่งที่สร้างตลาด เขาต้องเป็นนักการตลาด เชื่อมือคุณสุขุมผมผมว่านักการตลาดเมืองไทยที่เก่งๆเอาเก่งจริงๆนะไม่ใช่เก่งแต่พูดนะ ท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบ ที่ผมเจอผมเจอเจ้าของตลอดเวลาทุกๆวันผมต้องคุยกับเจ้าของธุรกิจ ในสามสิบปีที่ผ่านมาผมต้องคุยกับคนเหล่านี้ตลอดเวลาเราจะรู้ว่าใครคือคนที่สร้างตลาดได้จริงกับมือของเขาเอง การเป็นแฟรนไชส์สิ่งที่ท่านต้องเชื่อคือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เขาคือ leader ที่สำคัญที่สุดท่านท่านมีโอกาสได้คุยกับแฟรนไชส์ซีไทยเร้นอะคาร์พี่สองท่านนี่ผมว่า ไม่ธรรมดานะครับ ทั้งงานที่ท่านทำมาทั้งการศึกษาท่านวันนี้เข้ามาอยู่ในเครือข่าย ระบบของไทยเลนท่านลองนั่งคุยดูผมคิดว่าจะเข้าใจคำว่าการสร้างความสัมพันธ์หรือเราเรียกว่า relationship management คือการบริหารความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างซอกับซีมันต้องสื่อสารกันเข้าใจ ผมเตือนท่านนิดนึงก่อนว่าเวลาเราซื้อแฟรนไชส์ ไม่ใช่ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามามีเงินแล้วซื้อได้นะครับ เขาต้องคัดท่านอีกเหมือนกันทำไมต้องคัดอ่ะ เขาก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยกรีดเลือดออกมาแล้วมันเหมือนกันหรือเปล่าคุยกับเขาแล้วมันลงตัวอันนั้นเขาถึงจะเลือกเราเพราะฉะนั้นการซื้อแฟรนไชส์หมายความว่าเราต้อง present ตัวเราเองพอสมควรว่าเอาล่ะเราพร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในระบบ แฟรนไชส์ไม่ใช่ธุรกิจที่ออกมาเพื่อจะสร้างอาชีพให้คนที่ไม่มีหนทางไปไม่ใช่ เขาจะเลือกคนที่ดีที่สุดในพื้นที่นั้นๆเข้ามามาเป็นสมาชิกเพื่อสร้างให้องค์กรมันโตขึ้น ถูกไหมครับนี่คือกระบวนการเขาจึงต้องเลือกพอสมควรคนเป็นแฟรนไชส์ซีที่ดีคือคนนั้นต้องเป็นนักขายนักขายจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ ถูกไหมครับนักขายจะสามารถผลักดันให้ธุรกิจเติบโตแต่ต้องมาเรียนรู้ระบบ นะฮะ
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปพักกันในช่วงนี้เราไปฟังเหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาฟังสัมมนาในครั้งนี้ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็เหมือนเห็นตัวธุรกิจไอ้ไทยเรนท์อะคาร์ธุรกิจเช่ารถเป็นธุรกิจที่น่าสนใจครับแล้วก็เหมือนว่ามันเหมาะกับการที่ประเทศไทยก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วมันก็พ่วงกันก็น่าจะเป็นธุรกิจที่เจริญเติบโตได้ดีครับก็อยากรู้เกี่ยวกับตัวธุรกิจแฟรนไชส์มากขึ้นเลยครับแล้วก็รู้กับเกี่ยวกับธุรกิจของว่าไทยเรนท์อะคาร์เวลาเขาเปิดแฟรนไชส์ออกมาแล้วเหมือนว่ามีระบบยังไงแล้วก็การจัดการเป็นยังไงครับ
ทางเราเองก็มีความสนใจนะคะ ได้เข้าไปศึกษาผ่านเว็บไซต์ของบริษัทไทยเรนท์นะคะนะคะ ก็ มีความชื่นชอบในส่วนของการทำเกี่ยวกับรถยนต์อยู่แล้ว เพราะว่าพี่เองทำเกี่ยวกับรถนะคะ ก็ นึกว่าจะเป็นอีกทางเลือกที่จะเสริมธุรกิจให้กับครอบครัวนะคะ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาที่จะมาฟังการอบรมในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่าข้อใดคือชื่อเดิมของบริษัทไทยเร้นอาคาหนึ่งเก้าเจ็ดแปดจำกัดระหว่างข้อที่หนึ่งเพชรบุรีคาเรนหรือข้อที่สองธนบุรีคาเรนทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี Money Plus ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz ยังเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
ไทยเร้นอาคาผู้นำรถเช่าอันดับหนึ่งของคนไทยกับประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ด้วยรถยนต์ให้เช่ากว่า แปดพัน คัน
ปัจจุบันเราพูดได้นะครับว่าเป็นบริษัทที่บุกเบิกรถเช่าในประเทศไทยมาก่อน ด้วยปริมาณรถยนต์ด้วยยอดขายด้วยเครือข่ายทำให้เราเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถเช่าในประเทศไทย
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรนท์อะคา ดอท คอม เช่ารถโทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด
สำหรับในช่วงที่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ดร.พีรพงศ์กิติเวชโภคาวัฒน์ก็ได้มาบอกถึงหลักในการเลือกลงทุนในระบบแฟรนไชส์กันไปแล้วนะคะ ส่วนในช่วงนี้ค่ะเราจะมาฟังกันต่อว่าถ้าจะทำธุรกิจแฟรนไชส์ทำไมต้องจ่ายค่าธรรมเนียมและค่าบริหารแฟรนไชส์ด้วย และเราจะไปฟังคุณสุขุม ธรรมณีวงศ์เล่าถึงความเป็นมาของไทยเร้นอะคาร์ว่ากว่าจะเปลี่ยนจากเพชรบุรีคาเรนมาเป็นบริษัทไทยเร้นอะคาร์หนึ่งเก้าเจ็ดแปดจำกัดมีความเป็นมาอย่างไรไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้ค่ะ
กระบวนการแฟรนไชส์มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าค่าแฟรนไชส์หรือค่าธรรมเนียมแรกเข้า ท่านต้องนึกก่อนว่า ถ้าหากว่าท่านไปทำให้ใครสักคนหนึ่งประสบความสำเร็จ หรือสตาร์ทธุรกิจได้ ท่านต้องมีการลงทุนไหมครับต้องมีค่าใช้จ่ายไหม เออ และถ้ามีค่าใช้จ่ายแล้ว ท่านไม่เก็บอะท่านไปทำให้เขาฟรีๆท่านทำไหมอะ เออเมื่อนั่งนั่งคิดนะท่านจะทำไหมทำให้มันฟรี ไม่ จริงๆค่าธรรมเนียมแรกเข้าค่าแฟรนไชส์คือค่าจ้างในการ set up ธุรกิจ set up ธุรกิจ set up อะไรบ้าง ออกแบบตกแต่งเวลา set up ธุรกิจเขาต้องส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือท่านในสามเดือนแรกเชื่อได้เลยว่าท่านทำเองไม่ได้คนเป็นแฟรนไชส์ซอร์ถ้าทำอะไรให้กับแฟรนไชส์ซีไอ้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้กำไรหรอกครับ เชื่อได้เถอะไม่มีกำไรมันเป็นค่าจ้างในการ set up ให้เขาอันต่อมาคือค่า royalty fee ผมเรียกค่า royalty ว่าค่าบริหารจัดการแฟรนไชส์ซอร์ท่านท่านนึกเลยนะครับว่าแฟรนไชส์ซอร์ที่ดี เขาจะคำนวณว่าให้เรากำไรก่อน แล้วเขาเป็นคนกำไรที่หลัง เน้นเน้นย้ำอีกนิดหนึ่งเพราะว่า training เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นการที่เรายิ่ง train นานเท่าไหร่ยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสำนักงานใหญ่ดีมากขึ้น เราจะเป็นทีมเดียวกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นการ training คือสิ่งที่จะบอกว่าแฟรนไชส์ซอร์มีโนว์ฮาวจริงหรือไม่ ท่านจ่ายเงินไปนั้นเป็นค่าโง่ แปะเจี๊ยะเก๋าเจี๊ยะหรือว่ามันเป็นค่าที่ท่านจะเริ่มสตาร์ทอย่างมีโนว์ฮาว และผมเชื่อว่าทุกท่าน คงรวยเร็วๆนี้โดยไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรประกอบเลยขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นช่วงเป็นช่วงที่ผมคิดว่าผมถนัดที่สุดนะครับแล้วก็คิดว่าผมเองเนี่ยผมชอบที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ทุกๆคนฟังนะครับ ทุกๆครั้งที่รับพนักงานใหม่เข้ามาในองค์กรผมเองเนี่ย ผมจะพูดเสมอเลย เป็นบทสัมภาษณ์ผมบทหนึ่งที่ทุกคนถามแล้วก็ผมจะบอกเลยว่าถ้าทำเรื่องรถเช่าเนี่ยผมไม่กลัวใครอะ แต่ถ้าจะให้ทำเรื่องธุรกิจอื่นนะในห้องนี้ทุกท่านเลยผมคิดว่าผมคงยอมแพ้แล้วก็คิดว่าคงแพ้ทุกคนเพราะผมไม่ถนัด นะครับ คู่แข่งเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีที่สุดเลยสำหรับชีวิตการทำธุรกิจ ทำคนเดียวอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีผมจินตนาการว่ามันคือเหมือนกบอยู่ในกะลา มองไม่เห็นใครเลยแล้วแข่งกับตัวเองทำอยู่กับตัวเองทุกวันทำจนเราไม่รู้เลยว่าคู่แข่งเราไปถึงไหนแล้ว คู่แข่งที่เป็นระดับโลกเข้าไปกันถึงไหนคู่แข่งที่เขาเป็นระดับในประเทศเข้าไปกันถึงไหน ผมว่าคู่แข่งเนี่ยเป็นอย่างนึงที่ทำให้สร้าง พูดกันแบบเข้าใจง่ายคือสร้างแรงอิจฉาให้กับเรา แล้วปรับแรงอิจฉาให้เป็นความผลักดันที่จะกลับไปแข่งกับเขาให้ได้ อดีตเลยเนี่ยประมาณสักสิบปีที่แล้วก็มีแบรนด์รถเช่ามาเยอะแยะไปหมดเลยครับหลังจากนั้นไปเราทำได้สักพักหนึ่งเราเห็นว่าโอ้โหทำไมเขาทำกันกำไรดีนักหนาแบรนด์ใหญ่โตมโหฬาร เราก็เริ่มที่จะรู้สึกว่าน่าจะเรียนรู้จากเขานะ คือของพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกว่า อยู่ในภูมิศาสตร์ เดียวกับเราเนี่ยผมว่าเราไม่กลัวนะครับแบรนด์ไทยเรนท์อะคาร์เองจริงๆเกิดดั้งเดิมมาเลยเนี่ยก่อนอื่นครับผมบอกก่อนว่าบนความสำเร็จของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สำคัญกว่าทุกๆอย่างเลยคือทีมงาน ผมเองก็ อยู่ในอุตสาหกรรมรถเช่ามาตั้งแต่จบมาใหม่ๆเลยนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับ เราก็เริ่มผมก็เริ่มกลับเข้ามาดูเรื่องรถเช่าแต่ก็ยังไม่ได้มีเกิดการรีแบรนด์ขึ้นนะครับผมเองก็เป็นผู้นำทีมของไทยเรนท์อะคาร์นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดครับว่า ถ้าทีมงานเราไม่แข็งแรงพอเนี่ย ผมอย่างที่ท่านอาจารย์วีรพงศ์พูดนะครับว่า อย่าว่าแต่ไปขายแฟรนไชส์แล้วครับเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า แต่จากประสบการณ์ที่เราผ่านมาเราฝ่าวิกฤตมาตลอดเวลากับธุรกิจรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ก็ตาม เราเปิดเราเปิดดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดแรกๆก็จะเป็นธุรกิจแบบเหมือนรถ ทำเหมือนกับให้กู้ซื้อรถยนต์ไปเล็กๆนะครับแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงปีหนึ่งเก้าเก้าสองผมก็เริ่มที่จะเข้ามาทำธุรกิจรถเช่านะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมมองเห็นอย่างนี้ครับ ในปีหนึ่งเก้าเก้าสองที่ผมเข้ามานั่งในระยะเวลา สองสาม ปีเนี่ย ผมมีแรงอิจฉาในการทำธุรกิจของแบรนด์อินเตอร์ ผมรู้สึกว่าทำไมอ่ะทำไมเขาถึงต้องมากอบโกยแบรนด์ในประเทศไทยแบบสบายๆซึ่งไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้นเลยเราก็เริ่มที่จะศึกษาผลประกอบการครับเริ่มศึกษาแบรนด์อันดับแรกเลยครับแบรนด์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับผมก็ไปที่งาน ไอ ที วี เมสเยอรมันถ้าคนทำเกี่ยวกับโรงแรมจะทราบดีว่าเป็นงานท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกผมไปเดินทุกบูธเลย ทุกบูธที่ทำเกี่ยวกับรถเช่าในเยอรมันทั้งหมดงานที่ใหญ่ที่สุดมีประมาณสักโอ้เจ็ดแปดบูธ ไปอยู่ สามสี่ วันเนี่ยเดินไม่หมดนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่เราไปถามเนี่ยเราก็จะมีนามบัตรของบริษัทไปแล้วไปดูเขาว่ารถเช่าเขาทำกันยังไง เขาอยากได้อะไรแล้วเราก็เดินหาโรงแรมเลยครับเดินตามหาตามโรงแรมต่างๆเพื่อจะไปคุยพูดคุยกับเขาว่าเขาอยากได้อะไร ถ้ามีรถเช่าในเมืองไทยอยู่อยากได้อะไรและอยากจะให้เราทำอะไรบ้างแล้วคุณถึงจะมาให้เราคุณถึงจะเราเป็นลูกค้า เราใช้เวลาอยู่อย่างนั้นประมาณสักหลายปีครับแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอันดับแรกเลย สิ่งที่เราต้องทำที่สุดคืออะไรครับ ฝรั่งมันเรียกชื่อบริษัทผมไม่ถูกอ่ะ ชื่อเพราะชื่อบริษัทเดิมผมคือชื่อเพชรบุรีคาร์เรนท์นี่คือปัญหาของการทำธุรกิจผมอันดับแรกเลย กลับมาจากงานนั้นปุ๊บผมเข้ามาถึงที่ออฟฟิศผมก็บอกว่า ไอ้พวกเราต้องหาวิธีเปลี่ยนแบรนด์ละ ในปีหนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเริ่มศึกษาแบรนด์ก็จ้างอาจารย์จากอาจารย์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพท่านหนึ่งมาก็เชิญมาที่ออฟฟิศแล้วบอกอาจารย์ครับ ผมมีโจทย์ให้อาจารย์ ผมอยากจะเป็นแบรนด์รถเช่าคนไทยผมอยากจะมองเห็นแล้วรู้ว่าเป็นคนไทยแล้วมันต้องมีคำว่าไทยแล้วต้องรู้ว่ารถเช่าแล้วให้อาจารย์เขากลับไป โอ้ก็มาแบรนด์มาเยอะแยะหมดเลยเขาสรุปสุดท้ายครับเราได้แบรนด์ไทยเรนท์อะคาร์มา ซึ่งจริงๆเราก็ไปจด เว็บไซต์ชื่อ ไทยเรนท์อะคาร์ ดอท คอม ด้วย มันเป็นเรื่องของการค้นหา keyword ในระบบโลกออนไลน์ในระบบอินเทอร์เน็ตเหมือนกันว่าเวลาคนจะหารถเช่าเขาก็จะหาคำว่า rent a car ไทยเรนท์อะคาร์ในเมืองไทยเชียงใหม่เรนท์อะคาร์ ภูเก็ตเรนท์อะคาร์ใช่ไหมมันจะคล้ายๆกันแบบนั้นเพราะนั้นก็เลยเกิดแบรนด์ไทยเรนท์อะคาร์เกิด
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะเราจะไปฟังเสียงตอบรับจากคนที่เข้ามาร่วมสัมมนากันนะคะว่าได้รับความรู้อะไรไปบ้างและเป็นประโยชน์อย่างไรไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนเข้าสัมมนานี่รู้สึกว่าเหมือนว่ายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับระบบแฟรนไชส์แล้วก็ระบบเกี่ยวกับตัวธุรกิจแต่พอหลังจากสัมมนาแล้วรู้สึกว่าเข้าใจแล้วก็ได้รู้ว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทแบบระดับประเทศจริงๆแล้วก็ มีการเจริญเติบโตที่สูงมากแล้วก็สนใจที่จะลงทุนมากครับ
เอ่อเป็นบริษัทคนไทยที่บริหารโดยคนไทย แล้วก็จะมีการส่งต่อความสำเร็จให้กับคนไทย เป็นธุรกิจที่ดีมากค่ะ ค่ะ รู้สึกขอบคุณไทยเรนท์อะคาร์ค่ะ และดีใจที่ได้มาร่วมอบรมสัมมนาคราวนี้ค่ะ
ได้ข้อมูลอย่างเต็มที่นะคะ เหมือนที่ทราบมา แล้วพอมาได้มาเรียนรู้ข้อมูลที่ได้วันนี้ค่ะ สนใจบอกตรงๆเลยว่าโซนภาคใต้เราสนใจค่ะ เพราะว่าพี่อยู่ทางใต้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ คิดว่าจะรอทางไทยเรนท์อะคาร์ค่ะ ติดต่อไปเพื่อมา Open House ขอบคุณไทยเรนท์อะคาร์นะคะ ที่ เลือกเรานะคะมาเป็นส่วนหนึ่งในการอบรมวันนี้นะคะ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ร่วมธุรกิจด้วยกันค่ะ
สำหรับ feedback งานสัมมนาในวันนี้นะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลยครับแล้วก็เป็นไปตามที่เรา ต้องการเลยนะฮะก็คือว่า เราคัดเลือกนะฮะในครั้งนี้เราค่อนข้างที่จะคัดเลือกคนที่เข้ามาร่วมสัมมนาอย่างมากเลยก็เหมือนเป็นผู้ที่สนใจจริงๆนะครับในครั้งนี้ก็ถือว่าในการตอบรับนะครับถือว่าดีมากครับผมในเรื่องของแฟรนไชส์ผู้ที่สนใจครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Friday Special วันนี้ Special เพราะเป็นภาคพิเศษนะครับมาอยู่กันนอกสถานที่นะครับพี่ขุมครับ
ครับ ครับ ครับผม
อ้าวลงจากเวทีแล้วเหรอ
ลงมาแล้วพี่ยุทธ
โอ้โหเพิ่งรู้ว่า
ครับ
ไทยเรนท์คาร์เนี่ยมีประวัติความเป็นมายาวนานนี่เกือบจะสี่ทศวรรษอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ขุมครับ
ครับ ใช่จริงๆนะพี่ยุทธเป็นบริษัทรถเช่ายุคต้นๆของประเทศไทยพูดได้นะพี่ยุทธ
อ่า
นะครับจริงๆ
ครับ
ผมเองก็เป็นเป็นรุ่นที่สองพูดว่าเป็นรุ่นที่สองที่เข้ามาสานต่อแล้วก็มาปรับเปลี่ยน
ครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับเพราะว่าในสัมมนารวยด้วยล้อยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะเลยอ่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้เวลาหมดซะแล้วนะ
ครับ ครับ
สัปดาห์หน้าครับจะกลับมาดูนะครับว่าอะไรคือมูลเหตุหรือแรงจูงใจผลักดันให้พี่ขุม
ครับ
คุณสุขุมธรรมนีวงศ์นะครับเดินหน้าสร้างความมั่นคงแข็งแกร่งให้กับไทยเรนท์อะคาร์
ครับ ครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นนะครับและก็จะให้ไปฟังนะครับแฟรนไชส์ซีที่มาร่วมธุรกิจแฟรนไชส์รถเช่ามาตรฐานกับไทยเรนท์อะคาร์จะมาแบ่งปันประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงให้กับผู้ที่สนใจแฟรนไชส์ของไทยเรนท์อะคาร์แฟรนไชส์รถเช่ามาตรฐานของไทยเรนท์อะคาร์ให้รู้ด้วยแล้วก็เกณฑ์ของกสิกรใช่ไหม
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ว่าจะปล่อยกู้ให้กับธุรกิจแฟรนไชส์ในมีอะไรบ้าง
ครับ
ติดตามได้ครับใน Friday Special ของเราในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ ครับ
ตอนที่สองครับจะกลับมาติดตามเรื่องของสัมมนารวยด้วยล้อเป็นตอนที่สองตอนจบนะครับ
ครับ
วันนี้ครับพี่สุขุมผมยุทธนาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
ครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่า ข้อใดคือชื่อเดิมของบริษัทไทยเร้นอาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด ระหว่างข้อที่ หนึ่ง เพชรบุรีคาเรนหรือข้อที่ สอง ธนบุรีคาเรนทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี Money Plus ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเรนท์อะคาร์ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f l a g จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า